สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมมีปั๊มพ่นยา3สูบจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ robin นะครับเป็น robin นะฮะขนาด6หุ่นนะตัวนี้เอาอย่างนี้ปกตินี่ <laughs> หลายตังค์ เอาเป็นว่าอันเนี้ยชุดละ 6,900 นะรวมส่งพี่พร้อมใช้เลยนะ ในคำว่าพร้อมใช้ในที่นี้ก็คือมีเครื่องปั๊มนะฮะสายพวกนี้เดี๋ยวพี่ไปหาเพิ่มเติมนะ ซึ่งมันหาไม่ยากอยู่แล้วร้านฮาร์ดแวร์เยอะแยะเลยนะฮะ เป็นขนาด3สูบออก2หัวนะครับเป็นทองเหลืองแท้นะครับแล้วก็ ตัวเครื่องเป็น robin นะครับ4จังหวะ OHV นี่ก็คือรุ่นใหม่ละ EH12 ตัวนี้ก็ประมาณนัก3แรง4แรงประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์นะสตาร์ทเบาเดี๋ยวลองดูว่าความแรงเป็นประมาณไหนนะฮะ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูนะฮะ เครื่องยนต์4จังหวะรุ่นใหม่รุ่นใหม่ 6,900 รวมส่งนะ เครื่องนิ่มๆเลยติดง่ายๆเลย เปิดวาล์ว อันนี้เดินเบาๆพี่น้องนู่นถนนนู่นละ ประมาณนี้ เครื่องนิ่มๆเลยออก2หัวนะครับ2หัว เดี๋ยวน้ำ โอเคเอา ฉีดเลย ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ 6,900 บาท เครื่องนิ่มเลย เดินเบาๆดิ นี่นะเผื่อใครมองหา ญี่ปุ่นนะครับซึ่งราคาก็ไม่แพงมาก พร้อมใช้ละแล้วก็รวมส่งให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ